หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องบิงเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน น้องบิงอยากกินไอติมใช่ไหมครับ แต่ว่าพ่อแบงค์อ่ะจะให้น้องบิงอ่ะทำการบ้านก่อนได้ไหม ถ้าบิงทำการบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินไอติมกัน พร้อมไหมน้องบิง อ่าหยิบการบ้านมาเลยครับ วันนี้น้องบิงใส่แว่นเหมือนแม่กิฟเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหน่ารักจัง ไหนดูสิ วันนี้นะครับเป็นการเขียนภาษาไทยนะครับ เรามาดูว่าน้องบิงเขียนคำว่าอะไร อืม หน้าไหนนะ นี่ อันนี้คำว่า ดออีนอ
ดี
ดิน
ดิน
คำต่อไป หออีนอ
หิน
คำต่อไป บออีนอ
บี
บิน
บิน
คำสุดท้าย นี่ ลออีงอ
บิน
ลิง
บิน
เก่งมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนกันเลยนะ เฮ้ย ก่อนอื่น ก่อนอื่น ก่อนอื่นเรามาโยงเส้นกันก่อนไหม โอเค อันนี้อ่านว่าดินลูก ดิน
ดิน
ดอเด็กสระอีนอนหนู
อ่า
ดออีนอดิน โยงเส้นเลยครับ เก่งมาก อันนี้อ่านว่า หออีนอ
หิน
หิน เก่งมาก ใช่
หิน
อันนี้อ่านว่า บออีนอ
บิน
บิน อันไหนบินคะลูก
นี่
อะไรบินคะลูก รูปอะไรคะ
นกบิน
รูปนกบิน เก่งมาก ต่อไปครับสุดท้าย ลอลิงสระอีงองู ลออีงอ
ลิง
ลิง เก่งมาก
นี่ลิง
ใช่ โอ้โห เสร็จแล้วเหรอเนี่ย
ติดไว้มาก
ทำไมเสร็จไวจัง เรายังเหลือเขียนตาม่เส้นปะอีก
ใช
อืม น้องบิงตั้งใจทำการบ้านเลยนะ เสร็จแล้วเราจะได้ไปกินไอติมกัน
ดออีนอดิน
ใช่ เพราะว่า
อันนี้ก็เหมือนดอเด็กแต่มันจะมีข้างบน
เพราะว่าอันนี้คือดอเด็ก อ่ะ พอชี้ให้ ดอ
ดอ
อี
อี
นอ
นอ
อ่านว่า
ดิน
อ่ะ หนูพูดนะ ดอ
ดออีนอดิน
เก่งมาก เขียนได้ค่ะ ดอ
ดออีนอดิน
เก่งมาก ตอนนี้น้องบิงเขียน
ดออีนอดิน
ดินเสร็จแล้ว คำต่อไป
หออีนอหิน
เก่งมาก เริ่มเขียนได้เลย ถอดแว่นก่อนก็ได้ลูก อ๋อ ใส่แว่นไว้ หอ
หอ
อี
อี นอหิน
เก่งมากค่ะ ข้อต่อไป บอ บอใบไม้อันไหนคะ ใช่ แล้วอันไหนนอหนูคะ แล้วอันไหนสระอีคะ อ่ะ บออีนอ
บิน
บิน เก่งมากค่ะ เขียนได้เลย
บออีนอบิน
เก่งมาก
อันสุดท้าย
อันสุดท้ายแล้ว ลอลิง ลออีงออะไร
ลิง
ลิง
งองู เขียนง่ายมากที่เขียนวงกลมตรงนี้แล้วก็ลากลงมาแล้วก็ ขีดขึ้น
ใช่ โอเค ตอนนี้น้องบิงก็ทำเสร็จแล้ว เก่งมากๆ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมาก งั้นเราไปซื้อไอติมกันเลยไหมคะ
ไป
ไป พร้อมแล้วไปกันเลย หนึ่ง สอง สาม ปิ้ง ถึงแล้ว ไปดูของเล่นแล้วก็ซื้อไอติมที่เซเว่นกัน เข้าไปเลยครับ โอเค น้องบิง หนูจะซื้ออะไรครับวันนี้ เราไปดูโซนของเล่นกันไหม อยู่ทางไหนอะโซนของเล่นอะอันนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นของเล่นปลาไง ปลาปุ้มปุ้ย อ๋อ ปลากระป๋อง แล้วของเล่นอยู่ไหนอะอ๋อ น้องบิงของเล่นอยู่นี่ ของเล่นโอวัลติน
มันคือน้อง
อ้าว เอ๊ะ นึกว่าของเล่น
ที่หนูไปพาไปซื้อตรงนี้
อยู่ตรงนี้เหรอ ซอยนี้เหรอ อุ้ยนั่นไงทุกคน เราเจอของเล่นแล้ว ว้าว เราเจอของเล่นสำหรับผู้หญิงด้วยอะบิง อันนี้นะครับเป็นกระเป๋าที่สามารถล็อกได้ด้วย งูมีรหัสล็อกด้วยบิง ชอบไหม เอาไปเก็บสตังค์ เก็บเครื่องสำอางไงบิง หรือว่าดูชิ้นอื่นซิมีอันไหนอีกที่บิงชอบ หนูเจอทรายวิทยาศาสตร์เหรอ
ใช่ไหม ใช่ที่หนูเคยเล่นน่ะ
ไหนดูซิ โอ้ ดูสิทุกคน
ที่หนูเคยเล่นน่ะ
เป็นทรายแบบยืด เขาเรียกว่าทรายแม่เหล็กเลยอะน่าเล่นนะบิง
ใช่
ชอบไหม
อยากเล่นนะชอบ
โอ้อยากเล่นเหรอ เอาไปเอาไปโอเคเราได้แล้วนะครับ ของเล่นทรายวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องรีวิวกันไหมอ่ะบิงถือไว้ เดี๋ยวเราปิ๊งกลับเลยนะ พร้อมไหมครับบิง พร้อมแล้วเรากลับบ้านไปรีวิวกันดีกว่า หนึ่ง สอง สาม
ปิ้ง
เฮ้ยน้องบิง ทำไมหนูได้ ตัวต่อแบบนี้มาล่ะ เป็น musical box เลย มันไม่ใช่ของเล่นทรายวิทยาศาสตร์นี่นะ ไปเอามาใหม่เร็วหนึ่ง
โอเค
สอง สาม
ปิ้ง
ฮ น้องบิง นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันทำไมมันเป็นของเล่นรูปไก่ล่ะบิงอันนี้มันไม่ใช่ของเล่นทรายนะเฮ้ยหนูหยิบมาผิดอีกแล้วเนี่ยไปเอามาใหม่ดีกว่าพร้อมไหมพร้อมไหมหนึ่งสองปิง
โอเค พร้อม
ฮะ บิง อะไรอะอะไรดำๆอะ
แมงมุม
ไหนพ่อดูสิ เฮ้ยบิงเอาไป เอาไปเอาไปคืนเอาไปคืนหนึ่งสองสามปิง โอ้ยบิงอันนี้ใช่ปะเนี่ยไหนยกสิยกให้เพื่อนๆดูหน่อย เฮ้ยน่าจะใช่นะไหนพ่อดูสิ
แต่หนูดูอันนี้เอง
ใช่ไหมใช่ไหมอุ้ยอะใช่จริงๆด้วยนี่
ใช่ อืม
ถุงใหญ่มาก อันนี้สีชมพูมีอีกมีอีกบิง นี
เฮ้ย่เนี่ยอันสีฟ้า
สีฟ้าเราไปแกะกันเลยไหม
เอาเอา
เดี๋ยวเราไปเททรายวิทยาศาสตร์เราจะดูว่ามันเหนียวนุ่มแล้วก็ยืดไหมเนอะไปไปไป โอเคเทแล้วครับเทแล้วครับอู้ออกมาแล้วอ่ะทุกคน หูเป็นทรายแบบเหนียวมากอะเป็นทรายแม่เหล็กนะครับทรายทุกก้อนทุกเม็ดก็จะยืดติดกันได้อืมเดี๋ยวพ่อแบงค์จะลองจับให้ดูนะนี่ทุกคน
หนูขอลองจับ
โอ้แล้วทรายมันจะมีความนุ่มมากนี่สีฟ้าดูสีฟ้านี่ สีฟ้านี่ของใหม่เลยครับทุกคนอุ้ยดูสิมันเหมือนยืดเลยอะ
ใช่
บิงลองชูสิอุ้ยมันยืดลงมาบิง อุ้ยทรายแบบนี้มันยืดได้นะทุกคน มันเหมือนทรายสลามอะดูสิดูสิทรายทำไมเป็นเส้นแบบนั้นล่ะสีชมพูยังยืดอยู่ไหมเมื่อกี้สีชมพูอันนี้เราเล่นมาเล่นมาหลายเดือนแล้ว
เฮ้ย
อาจจะไม่ค่อยยืดเมื่อกี้ลองทำสีฟ้าให้ยืดดูสิเพื่อนๆจะได้เห็นว่าเป็นเป็นทรายแม่เหล็ก ใช่
ใส่ไหม
มันเหมือนแบบใยแมงมุมเหมือนเป็นฝุ่นอะไรบางอย่างโหดูยืดใส่มือพ่อนี่ โห แล้วมันจะนุ่มแล้วเม็ดเขาละเอียดยิบเลยเนาะไม่กิฟเนาะโห นี่พวกเรามีของที่เอาไว้เล่นกับทรายเต็มเลยเรามาลองอันนี้ก่อนเลยดีกว่านี่
โอเค
ดูสิว่ามันจะใส่ได้เปล่า ใส่ลองไว้ลองไว้โอ้บิงช่วยใส่เหรอโอ้โหมันหนักมากเลยทุกคน โอ้บิงใส่แล้วโอ้โหบิงกระเด็นกระเด็นกระดอนน้องบิงครับวิธีการเล่นน่ะเราอย่าเพิ่งผสมสีรู้ไหมถ้าผสมแล้วอาจจะไม่สวยใช่ไหมแม่เราจะได้เก็บไว้เล่นนานๆเลยเดี๋ยวเรามาดูของเล่นทรายเราว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็ด ปลามีหลายอย่างเลยมีเรือมีรถไฟอุ้ยมีเครื่องบินด้วยนี่ อุ้ยไม่กิฟไม่กิฟทำเครื่องบินให้ดูหน่อย เดี๋ยวเมื่อกี้จะทำเครื่องบินนะครับ วิธีการเราก็จะเอาทรายใส่ลงไปในเครื่องบิน
โอ้โห
โอ้ ใส่ลงไปแล้วดูสิว่าสีชมพูเนี่ยเป็นทรายเก่าแล้วจะทำเครื่องบินได้ไหม จะออกมาเป็นรูปทรงไหม เฮ้ย เฮ้ย เปิดเลยแม่ ว้าวยังเป็นเครื่องบินอยู่เลยน้องบิงล่ะน้องบิงอยากได้ทรายวิทยาศาสตร์รูปอะไร
บิงระวังมัน
โอ้โห น้องบิงใหญ่มาก
ว้าว
ถ้าน้องบิงจะใส่ถ้วยแบบนั้นอ่ะนี่พ่อแบงค์มีอีกแบบหนึ่งอันนี้น่าจะใส่ได้นะเป็นกระทะสำหรับของเล่น โหเรามายืดลงกระทะกันเลย โอ้มันยืดลงกระทะได้โหน้องบิงกดเหรอ โหพอกดแล้วมันเหมือนเป็นรูปร่างเลยนะ เป็นแบบเป็นรอยเลยอะถ้าเรากดอันนั้นลงไปอะอือโหดูสิเป็นรอยเลย โหแบบนั้นเลยโหตอนนี้ทรายของเราเป็นรอยเลย หุยโอ้โหเคาะเคาะด้วยเหรอ ว้าวโหนี่ทุกคนทรายมันติดเป็นแบบนี้เลยอะ
นี่ลองดูอีกด้านหนึ่งสิ
เนื้อมันจะเนียนอย่างนั้นถ้ามันยังใหม่อยู่
โอ้
เรามาดูอันอื่นกันก่อนไหม
โห บิ๊กจะทำรูปทรงอะไรครับโอ้
ง่าย
หุย บิ๊กเอารูปทรงสิงโตทะเลนะครับโอ้เป็นสัตว์น้ำทะเลเลยอะโอ้น้องบิ๊กใส่ลงไปแล้วนะครับ สิงโตทะเลในแม่พิมพ์สีชมพู ตอนนี้นะครับเราเอาทรายวิทยาศาสตร์สีฟ้านะครับใส่ลงไปตามช่องว่างต่างๆให้เต็มเมื่อเราใส่เต็มแล้วเราก็จะทำการคว่ำดูนะดูซิว่าน้องบิงอ่ะจะทำได้ไหมโอ้แม่กิฟทำเครื่องบินลำสวยออกมาแล้วโหพ่อแบงค์พ่อแบงค์เห็นหน้าต่างด้วยอ่ะมีรายละเอียดเลยนะใช่มีรายละเอียดต่างๆให้ดู
มีหน้าต่างด้วยใช่ เนี่ยมีผู้โดยสารนั่งอยู่เลยพ่อเห็นไหม
ไหน มีคนนั่งด้วยเหรอ
มีเห็นยังเห็นยังมีน่ะนักบินนั่งอยู่สองคน
มีคนขับป่ะ โอ้โห โอ้โหแม่กิฟทำได้ไงเนี่ยไม่น่าเชื่อ
ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นสิงโตทะเลของน้องบิงกันแล้วทำไมทีแรกอ่ะมันกลายเป็นของเล่นอย่างอื่นอ่ะหนูวาร์ปผิดเหรอ
ใช่
อ๋อหนูวาร์ปผิดมันก็เลยได้ของเล่นอย่างอื่นเต็มไปหมดเลย แต่จริงๆแล้วหนูอยากได้อันนี้
มันออกไวมาก
เฮ้ย
มันหลุดออกมาเลยอ่ะ
บิงทำได้อ่ะหุ้ยบิงทำได้ครับทุกคน
บิงบิงยังยัง
อืมบิงทำสวยอะตรงไหนเขี้ยวมันอะฟันอะอ๋อแล้วตรงไหนหาง อ๋อไหนหันให้เพื่อนๆดูหน่อย โอ้บิงทำเก่งมากเลยครับทุกคน นี่โอ้สิงโตทะเล โหเป็ดเหรอเป็ดอันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะโหน้องบิงใส่ทรายโหทรายมันยืดมากเลยอะน้องบิงใส่ทรายแล้วนะครับอือทรายมันติดกันเป็นก้อนเลยอะเรามาดูนะว่าเป็ดบิงทำได้ไหมโหบิงใส่เก่งนะตรงไหนที่ไม่เต็มบิงก็ทำได้นะหนึ่งสองสามเอาแล้วครับเอาแล้วครับ
พ่อ
บิงคว่ำเป็ดลงไปแล้วนะครับค่อยๆเปิดดูนะขอเคาะก่อนด้วยนี่เรามีสูตรสูตรลับอุ้ยไม่กิฟช่วยหน่อยไม่กิฟบีบๆหน่อยบีบๆเป็ด หูไม่ออกอะเหนียวเหนียวเหนียวมากแสดงว่าเป็ดตัวนี้อุ้ยอุ้ยออกแล้วขาดไหมหูทุกคนหัวขาดเป็ดหัวขาดไม่กิฟไหนพ่อแบงค์ทำให้
แม่ทำขาดอ่
พื้นข้างล่างมันไม่เท่ากัน
โอ้ทุกคนดูนี่ มันยืดออกมาแบบนี้เลยอะโหนี่แม่กิฟกำลังยืดทรายให้ดูนะ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
ดูสิ
ดูหนูนะ
นายบิงทำให้ดูสิ โห บิงดูแม่กิฟนี่แม่กิฟทำทรายยืดโห
นี่ดู
นี่มันทรายหรือว่าใยแมงมุมเนี่ย
นี่เพื่อนดู
นี่มันทรายหรือว่าสลามทรายอันนี้มันเล่นสนุกนะดูสิดูแม่กิฟเล่นยืดแล้วยืดแล้ว โหมันยืดแบบแม่กิฟ โอ้ โอเคโอเคงั้นเรามาทำอันอื่นกันต่อเราจะมาทำเรือ เดี๋ยวพ่อจะให้คะแนนน้องบิงเป็นคนทำเรือ ส่วนแม่กิฟทำรถไฟแล้วมาแข่งกันนะครับตอนนี้พ่อแบงค์ให้แม่กิฟอะทำรูปรถไฟส่วนน้องบิงทำเป็นรูปเรือเลยนะ
เรือเรือยากอ่ะ
ดูสิใครจะสวยกว่ากัน เอาครับเอาครับของแม่กิฟเสร็จแล้วแม่กิฟ
เสร็จแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวเราทีละคนให้แม่กิฟก่อนหนึ่งสองสามเอาแล้วครับค่อยๆเปิดมา
หูมันจะขาดตรงนี้แหละ
โอ้ขาดแน่
ตรงเล็กๆอ่ะ
แม่กิฟถ้าขาดโดนหักคะแนนเลยนะอุ้ย
นี
หู
่
สวยอ่ะยัง
พ่อมันไม่ออก
แม่กิฟเล่นมุกอีกแล้วมันยังไม่ทันออกเลยหุยขาดแล้วเหรอ
เฮ้ย ออก
ออกแล้วเหรอ
พ่อออกไป
อ้าวไม่ใช่รถไฟออกยัง
รถไฟออกแล้วนะคะปูนป
ขาดไหมทุกคน
ูนฉึกฉัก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 
อุ้ย สวยอ่ะ
นี่ขนูน่ะ
บอก
อ่าเรามาดูของน้องบิงกัน ตอนนี้น้องบิงเคาะก่อนน้องบิงอุ้ยหูแรงมากแรงมาก
มันไม่ต้องเคาะแรงขนาด
หุยออกแล้ว ว้าว
เนียนมาก
เรือของน้องบิงก็สวยอ่ะ
นี่ไงคน
ใช่ โอ้ทุกคนพ่อแบงค์ตัดสินไม่ถูกเลยอ่ะงั้นพ่อแบงค์ให้ทั้งสองคนเป็นผู้ชนะตบมือหน่อยเย้ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ
พ่อแล้วอันอื่นอ่ะ
ให้ช่องน้องบิงน้องบายด้วยนะบ๊ายบาย